ของผมนี่เป็น generation ที่สี่ ผมอายุหกสิบสี่อ่ะสูตรนี่น่าไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีแล้วมั้งลองแวะมาลิ้มลอง และท่านจะรู้ว่าที่ภูเก็ตขาหมูอร่อยอยู่ตรงไหน ผมตรีชัยยอดเมืองนะครับชื่อเล่นชื่อหนิงเป็นเจ้าของร้านขาหมูโบราณกระทู้ สูตรของเรานี่คือเราเรามีสูตรอยู่แล้วคือเรา อพยพมาจากเชียงใหม่เราก็ใช้สูตรของเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไปเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองปีคือการที่เปิดเป็นข้าวขาหมูเพราะว่าต้นตระกูลเรา มันมีสูตรขาหมูอยู่แล้วของผมนี่เป็น generation ที่สี่ ผมอายุหกสิบสี่อ่ะ มันก็ นับไปก็สูตรนี่น่าไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีแล้วมั้งแต่ผมได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสูตรจากโบราณก็ ใช้เวลาพอสมควรที่จะติดติดปากคนภูเก็ต ขาหมูของเรานี่มัน เราใช้วิธีกรรมวิธีการตุ๋นนะครับใช้เวลาการใช้เวลาในการตุ๋นประมาณหกชั่วโมง และเครื่องยาของเรานี่ประมาณ ทั้งหมดประมาณที่ยี่สิบกว่าชนิด ฉะนั้นว่ารสชาติของเรากับที่อื่นนะเราการันตีได้เลยว่าของเราจะไม่เหมือนที่อื่น ความนุ่มความยุ่ยของเนื้อ ละลายในปากของเรารับรองของเราทุกทุกส่วนจะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือมากินแล้วต้องมาอีกไม่มีลูกค้าคนไหนที่กินของเราแล้วไม่ไม่กลับมา และตอนนี้เราจะมีเมนูแนะนำคือ เบสิกของเราก็คือเป็นข้าวขาหมูอยู่แล้วอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำคือข้าวซอยซึ่งข้าวซอยนี่มันเป็นถิ่นกำเนิดจากเชียงใหม่นะครับอยากแนะนำว่าลองมาชิม และที่นี่ ผมการันตีเลยว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ที่เป็นข้าวซอยขาหมูนะครับถ้าคนทานเส้นก็เราจะมีบะหมี่บะหมี่ขาหมูบะหมี่หมูกรอบบะหมี่หมูแดง คือแล้วแต่ความความชอบของคนว่าจะชอบใส่แบบไหนคือเราสามารถจะใส่ให้ได้หมด ตามที่ว่าลูกค้าต้องการรับประทานอีกเมนูหนึ่งเป็นว่า ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าเราขายด้วยคือไส้หมูตุ๋นจะไม่มีกลิ่นกลิ่นสาบไส้แล้วก็ไม่เหนียวนะครับของเราจะเปื่อย สามารถกินได้ทุกเพศทุกวัย ส่วนใหญ่ลูกค้าที่นี่ จะเป็น ลูกค้าประจำ ส่วนเป็นส่วนมากประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าประจำของเราหมดเลยถ้าสาขาโบ๊ทนี่นะครับ มันจะอยู่ในที่ลับหน่อย คือขับรถผ่านบางทีคนก็ไม่รู้ว่าเป็นร้านข้าวขาหมูถ้าได้เข้ามาชิมแล้วจะรู้ว่า ต้องมาอีกรสชาติของเรา การันตีความอร่อย ที่สาขาโบ๊ทนี่นะครับร้านจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าปิดห้าโมงเย็น เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดร้านเรานี่สามารถสั่ง Delivery ได้จาก Grab จาก Food Panda จาก ไลน์ แมน จาก WeServe ได้ทั้งได้ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็อยากเชิญชวนนะครับคือคนที่ยังไม่เคยชิม ข้าวขาหมูของเรานะครับหรืออาหารต่างๆของเรา ขอเชิญชวนลองแวะมาลิ้มลอง และท่านจะรู้ว่าที่ภูเก็ตขาหมูอร่อยอยู่ตรงไหนขอบคุณครับผม